ดังนั้นเราสวยกรรมใดเนี่ยกรรมนั้นจะส่งผลต่อเราและกรรมนั้นก็คือตัวอารมณ์ที่เราคิดนั่นเองขณะที่เรากําลังคิดนึกเรื่องใดก็ตามคนอื่นก็มาดึงความคิดนึกเราออกไปไม่ได้ใช่ไหมและคนอื่นกําลังนึกคิดเราก็ไปดึงความคิดเขาออกไม่ได้คนอื่นกําลังนึกคิดคือคนนั้นกําลังสร้างกรรมใช่ไหมแล้วใครในโลกนี้จะดึงกรรมของเขาออกได้ไหม ไ,ได้นี่คือการที่ใครก็ตามในโลกแก้กรรมให้ใครไม่ได้เข้าใจคำว่ากรรมให้ถูกต้องแล้วยมจะเข้าใจเลยจะไม่วิ่งไปหาวิธีแก้กรรมอย่างอื่นนอกจากอริยมรรคในองค์แเพราะเราต้องแก้ด้วยตัวเราเองนะแล้วกรรมจึงไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลน,นะเพราะว่าใครจะมาคิดแทนเราเราคิดเองทั้งนั้นนะใช่ไหมอ่านะ กุศลวิตกอกุศลวิตกเราคิดเองหมดอย่างน,นี้แล้วก็จะเห็นว่าทําไมพระสูตรที่เรามองทีแรกโอ้โหเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงหรือทําไมมันจะต้องทําเช่นนั้นเนี่ยเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยอวิวะเธอออกเป็นสองท่อนอย่ามีจิตคิดปรททุสไลยอย่าเปล่งวาจาชั่วยาบให้มีจิตเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โอ้โหมันได้ยังไงเนี่ยนะแต่เพราะอะไร พอมองอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหผู้เจ้าเมตตาเรามากเลยเพราะถ้าเราคิดประทุษร้ายพวะเนี่ยเรากําลังคิดอกุศลใช่ไหมนั่นคือเรากําลังได้พบอันเป็นอาบายเจ็บตรงนี้ไม่พอไปเกิดอภาัายต่อเจ็บซ้ำรอบสองแบบโง่สนิทเลยใช่ไหมทั้งพบนี้และพบหน้าเลยโง่สนิทเนี่ยเนี่ยถึงต้องบอกอย่างนี้เลยอะ่ะใช่ไหมกับผู้เจ้าเมตตามากเมตตาเพื่อให้เราโง่าชาติเดียวไง เ,เจ็บชาตินี้ชาติเดียวแล้วชาติหน้าเราไม่โง่ละวใช่ไหมเราได้สุคติแล้วอย่างเงี้ยอืมและถ้าโยมเนี่ยมีเจริญเมตตาได้ในขณะนั้นมีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์โยมพรหมกายิกานะใช่ไหมอ่ไม่ธรรมดาโยมขึ้นเทวดารูปประพบชั้นที่หนึ่งอ่ะอายุไขหนึ่งกับ